กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยสำหรับในช่วงนี้ผมว่าเกิดว่าใครที่ขยันแล้วก็หมั่นเก็บอัปเกรดในส่วนของกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆของ Girl Frontline เนี่ยบวกกับทำกิจกรรมพวกเติมเงินต่างๆเนี่ยก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยพี่ลิงว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเก็บในส่วนของตัวซีรีส์ปืน Girl Frontline เนี่ยกันได้ในระดับหนึ่งแล้วผมก็แน่นอนว่าหลายคนก็สงสัยว่าพี่ลิงครับ ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยจะมีโมเดลหน้าตาเป็นยังไง มีเอฟเฟกต์ยังไง และที่สำคัญ แต่ละกระบอกจะมีเสียงเฉพาะเป็นเอกลักษณ์อย่างไร ก็แน่นอนว่าในคลิปนี้พี่ลิงก็จะมารีวิวแบบละเอียดถึงในส่วนของเสียงของโมเดลของตัวปืนแต่ละกระบอกว่าแต่ละกระบอกเนี่ยจะมีเสียงน่ารักมากขนาดไหนนะ ก็มาดูกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้ผมเพื่อนๆเนี่ยชอบปืนกระบอกไหนมากที่สุดจากทั้ง สิบเอ็ด กระบอกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ข้างใต้คลิปชั่นนั่นเองโดยรวมเนี่ยสำหรับพี่ลิงครับผม skin ปืนที่พี่ลิงชอบที่สุดเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผมว่าเป็นตัว qq9 นะเพราะว่าเสียงน้องนี่น่ารักมาก ก็มาเริ่มกับกระบอกแรกเลยผมกับปืน เอ เอ็ม สิบ อันนี้เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วอยู่ใน Lucky Draw Legendary นั่นเองนะ โดยสำหรับวิธีการฟังเสียงปืนจากน้องๆผมจะมีอยู่ทั้งหมด สาม action ด้วยกันผม action แรกเนี่ยก็คือบริเวณที่เป็นหน้า loadout ผม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดไปที่ตัวปืนโดยตรง ก็จะได้ยินเสียงน้องเนี่ยพูดเป็น action ที่หนึ่ง
指揮官、まさか私に不満が？
action ที่สองผมจะอยู่ในระหว่างการสับในส่วนของตัว loadout ของตัวปืนนะ
指揮官、ありがとう。これからも頑張ります。
แล้วก็ action สุดท้ายผม action ที่สามเนี่ยจะอยู่ในระหว่างหน้าตัว gameplay ตอน loadout เข้าเกมนะ
準備完了。いつでも出発できる。
ถัดมากับกระบอกที่สองกับตัว เอ จี อาร์ ห้าห้าหก อันนี้เนี่ยก็อยู่ในหน้าของตัว Pack Bundle นะ
始業時間ぴったりです。今日も解禁記録更新ですね。素敵ですね。これは出張ということでしょうか、先輩。わかりました。行ってきますね。
และกระบอกที่ สาม กับตัว เอ็ม สิบหก กระบอกนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกจากกิจกรรมที่เราเนี่ยใช้ ซี พี ครบ ห้าพัน ซี พี
よう、エムじゅうろくだよ。ミッションなら私に任せときな。一杯やるか。この程度の任務ならすぐ戻ってくるよ。
ถัดมากระบอกที่ สี่ กับปืน เอ เอส วี เอ แอล ครับผม กระบอกนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกจากกิจกรรมของผู้เล่นที่เป็นสายฟรีในการทำ quest รายวันรายซีซั่น
こんにちは。私、あ、なんでもないです。クマ。行ってきます。クマも連れて行きますね。
และกระบอกที่ ห้า กับปืน Calibo Action นะผม อันนี้เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษนิดนึงก็คือตัวปืนเนี่ยจะไม่มีเสียง Sound Effect นะ ก็เป็นกระบอกเดียวเลยที่ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะ และตั้งแต่กระบอกที่ หก ถึงกระบอกที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปผม อันนี้เนี่ยจะขายในหน้าร้านค้าที่เป็นตัว premium shop ครับผม ก็เป็นอีก หก กระบอกที่เหลือนะ มาเริ่มกับกระบอกที่ หก เลยผมกับตัว Type ยี่สิบห้า
出勤の時間よ。指揮官は十分休憩したでしょう。指揮官、ご命令を。きゅうなな式、もう出発よ。私についてきてね。
และถัดมากับกระบอกที่ เจ็ด กับตัวปืน qq9
私、戦闘に向いてないのかな。小さな私ですが、見捨てないでくださいね。えっと、では、行ってまいります。
กระบอกที่ แปด กับตัว pp หนึ่งเก้า bizon
ピーピーじゅうきゅう到着。指揮官はあなた、ちゃんと私の名前を覚えてよね。いいね。いいね。大丈夫、出発するよ。
และกระบอกที่ เก้า กับตัว ไอ ซี อาร์ วัน
指揮官、私がいれば十分ですよ。見てて、見てて。情報確認、出発します。
กระบอกที่ สิบ กับปืน hs ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ウィンチェスター散弾銃。お目にかかれて嬉しいわ、指揮官さん。とりあえず、私の荷物、持ってくれる？終わりましょう。終わりましょう。了解。直ちに出発する。
แล้วก็ตามด้วยกระบอกสุดท้ายกระบอกที่ สิบเอ็ดครับผมกับปืน จุด ห้าศูนย์ จี เอส
部隊を始めましょうか。今回の任務は大量の物資を持って帰ること。全力を尽くしますわ。
และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตโมเดลและ Sound Effect ทั้งหมดของปืนในซีรีส์ Girl Frontline ผมก็เหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆนะผมที่เล็งปืนกระบอกไหนไว้ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยโชคดีในการเปิดหาหรือว่าทำกิจกรรมในการเก็บปืนกระบอกนั้นๆนั่นเองนะ และสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ